ไฟต่ำคนดีมีการศึกษามีฐานะแกก็ไม่เอา ออกมาแล้วละอีบ้านนอกแกเอาลูกชายฉันไปซ่อนไว้ไหน
ถามเฉยๆแบบเนี้ยมันไม่ยอมบอกหรอกค่ะ
อย่าทำอะไรลูกชายฉัน
ข่อยบ่ได้เฮ็ดอีหยังลูกชายเจ้าทั้งนั้นล่ะ
อีตันแกออกมาเดี๋ยวนี้นะ แกเอาลูกชายฉันไปซ่อนไว้ไหน
คุณน้าคะขวัญว่านะคะทำแบบนี้มันไม่ยอมออกมาหรอกค่ะ มันหน้าด้านจะตาย เราพังบ้านมันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขวัญจัดการให้
น้อยออกมาแล้วละอีบ้านนอกแกเอาลูกชายฉันไปซ่อนไว้ไหน
ตาลบ่ได้เสี่ยงผู้ใดไว้ทั้งนั้นล่ะ
อีตอแหล
คุณน้าคะถามเฉยๆแบบนี้มันไม่ยอมบอกหรอกค่ะ ต้องง้างปากมัน มันถึงจะยอมพูด มานี่ มึงมานี่ มึงมา มึงเอาพี่ตั้มไปซ่อนไว้ไหนฮะอีบ้านนอก
พอแล้วพอแล้วอย่าเฮ็ดคอยคอยเจ็บแล้ว
พี่ตั้มอยู่ข้างบนแน่ๆเลยค่ะคุณน้าเรารีบขึ้นไปพาพี่ตั้มกลับบ้านดีกว่าค่ะ
ดีจ้ะ
ตั้มกลับบ้านเราเถอะลูกแม่มารับแล้ว
คุณน้าคะทำไมพี่ตั้มเขาท่าทางแปลกๆแบบนี้ล่ะคะ
ตั้ม ตั้มได้ยินแม่ไหมลูก
อย่าทำอะไรลูกชายฉัน ฉันถามว่าแกทำอะไรลูกชายฉัน
ข่อยบ่ได้เฮ็ดอีหยังลูกชายเจ้าทั้งนั้นล่ะ ก็สามเดือนก่อนอ่ะ ไอ้ตั้มเราไปซอยข่อยเฮ็ดงานแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ จนเราเป็นจังซี่นั่นล่ะ
ตั้ม ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะลูก แก พวกแกคนเดียว แกลากลูกชายฉันมาตกนรก ทำไมมีแก ลูกชายฉันก็คงไม่เป็นแบบนี้
คุณนายสิมาโทษข่อยผู้เดียวกับว่าใดเด้ กับคุณนายน่ะกีดกันความหักของเฮา ไล่ตาลออกจากบ้านไล่ไอ้ตั้มออกจากบ้านคุณนายลืมหรือบ่
แกถอยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะตั้มแม่จะตบมัน
แม่พอได้แล้ว
วันนี้ คุณน้าคะจัดการมาเลยค่ะ
พี่ตั้มกล้าผลักขวัญได้ไงอ่ะขวัญกำลังจะแต่งงานกับพี่นะ
แล้วใครบอกพี่จะแต่งด้วยล่ะ
แกต้องแต่ง
ไม่ผมรักตาลผมจะแต่งงานกับตาลคนเดียว
มอ มอไอเขาไม่อยากให้ไอกับคุณนายทะเลาะกัน
ไอ้ลูกโง่คิดได้ยังไงเอาแม่บ้านมาทำเมียไฟต่ำคนดีมีการศึกษามีฐานะ แกก็ไม่เอาโง่
ถ้าคนดีของแม่เที่ยวไล่ตบตีคนอื่นเหมือนคนบ้าแบบขวัญอ่ะผมไม่เอาหรอก
พี่ตั้ม พี่ตั้มด่าขวัญเหรอ คุณน้าคะ คุณน้าต้องจัดการนะคะ แม่ขวัญน่ะเขาไปบอกญาติผู้ใหญ่เรื่องงานแต่งหมดแล้ว ถ้าคุณน้าทำขวัญขายขี้หน้า แม่ขวัญไม่จบง่ายๆแน่ค่ะ
ถ้าแกเลิกอีบ้านนอกเนี่ยแกก็ออกจากบ้านฉันไปเลยตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยเงินทองสมบัติที่ฉันมีแกก็ไม่ต้องเอา
ก็แล้วแต่แม่แล้วกัน
จะไปก็ไปแต่ตัวเอากุญแจรถคืนมา ตั้ม
คุณน้าคะ ทำไมคุณน้าปล่อยให้มันไปกับพี่ตั้มล่ะคะ แล้วขวัญล่ะ
ใจเย็นๆนะหนูเชื่อน้าเถอะมันไปได้ไม่นานหรอกตั้มมันเคยลำบากสักที่ไหน เดี๋ยวมันทนไม่ได้มันก็กลับมาเองแหละ ใจเย็นๆนะ ตั้มแม่ขอโทษ กลับไปรักษาตัวบ้านเราเถอะลูก ที่เนี่ย ทั้งสกปรกทั้งอุดอู้ กลับบ้านเรานะลูก แม่จะทำทุกทางเพื่อให้ตั้มกลับมาเป็นเหมือนเดิม ส่วนแก ไม่ต้องสารแหน่ตามลูกชายฉันไปนะ
ข่อยว่าตามไปก็ได้ ขันคุณนายคิดว่าไอ้ตามไปเราจะมีความสุขก็อยู่กับข่อย
มันแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าลูกชายฉันกลับไปอยู่ที่บ้านน่ะ หนูขวัญน่ะจะเป็นคนดูแลลูกชายฉันเอง ใช่ไหมหนูขวัญ
เบิงส่งคุณขวัญนี่คือจิซอกหนักเนาะค่ะถึงกับปากบ่ออกเลย ขันคุณขวัญฮักไอ้ตั้มขนาดนั้น ตาลกสิปล่อยไอ้ตั้มไปแต่บอกไว้ก่อนเด้อค่ะนอกจากไอ้ตั้มเราสิเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วเนี่ย เรายังขาขาดพร้อมจังใดก็ฝากคุณขวัญ ดูแลไอ้ตั้มนำกันแล้วกัน
ดูบ้าอะไรล่ะใครจะไปเอาไอ้ง่อยนี่ทำผัวกูไม่ได้โง่เหมือนมึงนะอีบ้านนอก
หนูขวัญ ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะลูก
โอ้ยก็มันจริงนี่ใครจะไปอยากดูแลไอ้ง่อยนอนติดเตียงแบบนี้วะที่กูยอมแต่งงานกับลูกมึงเนี่ยก็เพราะแม่กูบอกว่ามึงรวย มีเงินให้กูกับแม่สูบแต่ถ้ากูต้องแต่งงานกับคนพิการอ่ะสู้กูไปจับคนรวยคนอื่นไม่ดีกว่าหรือไง
นี่ตกลงฉันมองคนผิดไป อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ แม่มองคนผิดไป
ตั้มนี่มันอะไรกันนะ ไหนว่า
มันเป็นแผนของผมเองนั่นแหละครับ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าคนที่รวยๆจั่งอ้ายนี่สิมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกกับตาล เคยเห็นแต่ในละครพอเกิดกับชีวิตจริงแล้วนี่ก็คือจั่งเจ้าของเป็นนางเอกในละครนี่ล่ะ ผู้ใดน้อบาดนี่
เอ๊ะ แม่หรือเปล่านะ
เฮ็ดจั่งใดดีอ้าย
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ล่ะลูกแม่ไม่เข้าใจเลย
ไม่ดีเหรอครับแม่ แม่ก็ได้เห็นธาตุแท้คนดีของแม่ไง
โอ๊ย เฮ้ยคุณแม่คะคุณแม่ฟังขวัญก่อนนะคะ
ไม่ต้องแล้วล่ะฉันเข้าใจ
งั้นแสดงว่าคุณแม่ไม่โกรธขวัญแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ ไม่โกรธ แต่กูเกลียดมึงเลยแหละน้อยมึงจะมาหลอกเอาเงินกูเหรอ วันนั้นมึงพูดกับกูว่ายังไงนะ ถ้ากูทำมึงขายขี้หน้า แม่มึงจะไม่จบแน่งั้นเหรอ มึงไปบอกแม่มึงนะว่ากูอ่ะจะไม่แต่งเอามึงเป็นสะใภ้ แล้วถ้าแม่มึงจะทำอะไรกูกูจะเอาคืนเป็นสองเท่า
เออไม่แต่งก็ไม่แต่งเว้ย แล้วพวกมึงจะเสียใจ
แม่ ผมขอโทษถ้าผมไม่ทำอย่างเงี้ยแม่ก็คงไม่รู้ว่าใครเป็นยังไง
ช่างมันเถอะแม่ปลงแล้วล่ะ กลับบ้านกันเถอะตั้ม
แม่ แต่ผมกับตาลรักกันนะทำไมแม่ไม่เข้าใจสักทีอ่ะ
นี่ที่บอกให้กลับนะ คือให้กลับไปแต่งงานกันที่นู่นให้มันถูกต้อง จะให้ญาติผู้ใหญ่ทุกคนมาที่นี่หรือยังไงจัดงานที่นู่นน่ะ สะดวกกว่า
มายืนทำอะไรตรงนี้ กลับไปซะสิ
ฉันจะกลับยังไง ก็ฉันมากับแกอะที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ แกไปส่งฉันเลยนะ
ฉันน่ะ ว่าจะนอนกับลูกชายฉัน แล้วก็ลูกสะใภ้ฉันสักคืน แกอยากกลับ ก็กลับไปเองสิ จะกลับรถเมล์เรียกรถสองแถว หรืออยากจะขี่ควายกลับบ้าน มันก็เรื่องของเธอ
อ๋อ คิดจะเฉดหัวกูทิ้งแล้วเหรอ รู้จักกูน้อยไปซะแล้ว มันนี่เลยมึง อีแก่หน้าโง่ มึงกล้าเรียกอีบ้านนอกนั่นว่าสะใภ้ต่อหน้ากูเหรอ ฮะ มึงคิดจะหยามหน้ากูเลยเหรอ ฮะ มึงคิดจะหยามหน้ากูเหรอฮะ
มึง มึงตบแม่ผัวกูติ
แล้วมึงเสือกอะไรอ่ะ ฮะ มึงอยากโดนอีกรอบเหรอ
มึงเกี่ยวกูสิให้มึงเห็ดกูฝ่ายเดียวติ มึงหนีหูจากกูหน่อยไปแล้วอยู่นี่มันเห็นกู มึงนี่ มึงไปแล้วสั่นกูสิฆ่ามึง กูสิฟังมึงทางไปเลย มึงเลือกเอาว่ามึงนี่สิเอาลาบบักม่วงหรือว่าลาบบักขาม ไป ไป
แบบนี้สะใภ้ฉันต้องแบบนี้ทำดีมากลูก